เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญาณได้ชมชมหน้าดังหยาดฟ้ามาดินโสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ่ง
และในช่วงนี้นะครับเราจะได้ทราบผลการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญผลการตัดสินจากคณะกรรมการ โดยผู้เชิญผลรางวัลนะครับคือท่านรองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณรดิตพัฒน์ประภานนท์ มาพร้อมกับผลของนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ขอบคุณค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มประกาศกันก็คือตำแหน่งรองอันดับสี่นะคะจะได้รับเงินสด หนึ่งแสน บาทและสายสะพายประจำตำแหน่งพร้อมทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระดับปริญญาตรีถึงปริญญาโทรวมมูลค่า หนึ่งล้านสองแสน บาทพร้อมบัตรสมาชิกพิเศษสนามกอล์ฟกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทเพื่อตีกอล์ฟเป็นสมาชิก วี ไอ พี สาม ปีมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ และผู้ที่ได้ตำแหน่งรองอันดับสี่ นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่หมายเลข เอ็ม ที ศูนย์ห้า ค่ะ
มอบรางวัลโดยคุณสุภางพันธ์ทองรองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นผู้มอบรางวัลให้กับรองนางสาวไทยอันดับสี่ครับ
เอ็ม ที ศูนย์ห้า ปฏิตาสันติวิทย์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับและตำแหน่งต่อไปคือรองนางสาวไทยอันดับสามครับจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาทสายสะพายประจำตำแหน่งทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระดับปริญญาตรีถึงปริญญาโทรวมมูลค่า หนึ่งล้านสองแสน บาทพร้อมบัตรสมาชิกพิเศษสนามครับ กัสสันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทเพื่อตีกอล์ฟเป็นสมาชิก วี ไอ พี สาม ปีมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
และรองอันดับสามนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่หมายเลข เอ็ม ที สามสิบ ค่ะ
มอบรางวัลโดยคุณมนชนิดช่วยบุญรองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และนี่ก็คือรองนางสาวไทยอันดับสามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม ที สามสิบ กมลพรทองพลครับ และรองอันดับสองนางสาวไทยจะได้รับเงินรางวัล สองแสน บาทสายสะพายประจำตำแหน่งทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมูลค่า หนึ่งล้านสองแสน บาทบัตรสมาชิกสนามกอล์ฟกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทเพื่อตีกอล์ฟเป็นสมาชิก วี ไอ พี ห้าปีมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท
และรองอันดับสองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่หมายเลข เอ็ม ที เอ็ม ที หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
มอบรางวัลโดยคุณพรณัชชาอาริยสัจพงศ์รองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และนี่คือรองนางสาวไทยอันดับสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอ็ม ที หนึ่งหนึ่ง สุพรรณิกานพรัตน์ครับ
และตอนนี้นะคะเราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครคือนางสาวไทยคนที่ห้าสิบสองนะคะ
ซึ่งนางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งล้านบาท มงกุฎเพชร วชิรคทา สายสะพายประจำตำแหน่ง ทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก รวมมูลค่า สองล้านห้าแสน บาท พร้อมบัตรสมาชิกพิเศษสนามกอล์ฟกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทเพื่อตีกอล์ฟเป็นสมาชิก วี ไอ พี สิบ ปี มูลค่า ห้าแสน บาท
และผู้ที่ครองตำแหน่ง นางสาวไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่หมายเลข เอ็ม ที หนึ่งสาม ค่ะ ณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นั่นก็หมายความว่ารองอันดับหนึ่งก็คือ เอ็ม ที หนึ่งเก้า นิทการอักษรวัน ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์
และนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คุณบินเภสัชกรหญิงสิริธรลีอารามวัฒน์เป็นผู้มอบมงกุฎค่ะ
ซึ่งมงกุฎนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากสายน้ำเชื่อมสองแผ่นดินรุ่งเรืองอารยธรรม จากเส้นสายลายโค้งเกลียวขึ้นของแม่น้ำเจ้าพระยาในยามอาทิตย์ใกล้อัสดง เชื่อมโยงวัฒนธรรมสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกันสู่วัฒนธรรมล้านนานำเสนอความเป็นไทยร่วมสมัยออกแบบโดยคุณชวลิตแห่งก๊อตไดมอนด์รังสรรค์การผลิตโดยสิริไทยเจมส์
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์พลตำรวจโทอรรถกฤษ ธารีฉัตรเป็นผู้มอบวชิรคทาค่ะ พร้อมด้วยช่อดอกไม้จากเชอร์ดีไซน์ The Wedding and Organizer ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ได้รับช่อดอกไม้อันงดงามอย่างมากทีเดียวนะครับ
แล้วคทาไปไหน
และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์พลตำรวจโทอรรถกฤษ ธาริฉัตรได้บันทึกภาพร่วมกับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ขอเรียนเชิญครับ ยินดีด้วยนะครับกับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และขอขอบคุณท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์พลตำรวจโทอรรถกฤษ ธารีฉัตรเป็นอย่างสูงขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยค่ะ
ใช่ครับ และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบรางวัลนะครับให้กับรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งนะครับยินดีด้วยนะครับกับรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งนิทการอักษรวันและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะได้รับวชิรคทาซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจในตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับในโอกาสนี้นะครับจะเป็นการมอบวชิรคทาโดยท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทอรรถกฤษ
เชิญเลยค่ะ
ธารีฉัตรได้มอบวชิรคทาให้กับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสอง ครับณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์
หรือเมย์นั่นเองนะคะแล้วในค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนดังต่อไปนี้ค่ะ
ขอขอบคุณสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอขอบคุณจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่
ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เคลินอินเตอร์เนชั่นแนล อิชิตันวิตามินวอเตอร์ยูนิมานเชียงใหม่
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสยามทีวีดิจิตอลสโตร์กัสซันขุนตันกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทสิรีเพอร์ฟูมสิริไทยเจมส์
หมู่บ้านสุราสิริเครื่องสำอางราบุราบุเซเป้บิวตี้เจลลี่พันดาราคอลลาเจนแบรนด์บิยาปิยธิดา
เอ็มบูติกรีสอร์ทแอทเชียงรายเชียงใหม่สกายทราเวลเอ็นซิลิซิกเนเจอร์บุญกำสายการบินเวียดเจ็ต
สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์สบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด บริษัท ที ที Wealthy จำกัดผลิตภัณฑ์ริชชี่